สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรา 5 คนค่ะ จะมาพูดแล้วก็นำเสนอเกี่ยวกับมุมมองของอาจารย์ และก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดกับมุมมองเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขอย่างไรค่ะ Let's go สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์คะหนูขอทราบชื่ออาจารย์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์อัญมณีอินมีจากคณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพค่ะ
อาจารย์คะวันนี้หนูมีคำถามสองคำถามค่ะอยากจะถามอาจารย์ การอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เป็นคำถามที่ยากมากเลย จริงๆนะคะสำหรับครูแล้วเนี่ยครูมองว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นในมหาวิทยาลัยหรือว่าจะเป็นที่ทำงานอื่นๆหรือแม้กระทั่งที่บ้านนะคะก็คือรับฟังกันและกัน
ฟัง
ใช่ค่ะเป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะว่า ทุกคนเนี่ยก็ย่อมมีความต้องการของตัวเองอยู่แล้วเนาะเช่นเดียวกับคนอื่นค่ะเขาก็มีความต้องการของเขาเพราะฉะนั้นครูมองว่าการที่เรารับฟังนะคะรับฟังตัวเองว่าตัวเราเนี่ยมีความต้องการอะไรและรับฟังคนอื่นว่าคนอื่นเนี่ยเขาต้องการเหมือนกับเราหรือเปล่ามีความสอดคล้องกันหรือเปล่าเนาะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะสองอย่างนี้ค่ะครูมองว่าถ้าเรามีสองอย่างนี้เนาะเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขค่ะ
อืม โอ้เป็นคำตอบที่ฟูใจมากเลยนะคะเพราะว่าการอยู่ร่วมกันก็คือเป็นเหมือนที่อาจารย์บอกเนาะคือการรับฟังเป็นหลักนะคะเป็นเรื่องง่ายๆเนาะแต่ว่า สมัยนี้ก็แอบจะทำยากนะคะแต่ว่าถ้าทำได้น่าจะมีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยอีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์หนูสงสัยว่าอาจารย์พอจะมีแบบความคิดเห็นอยากเสนอแนะเพื่อนร่วมมหาลัยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ความคิดเห็นในแง่ไหนคะ
อาจจะแบบการอยู่ร่วมกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ร่วมกันยังไงแบบเป็นข้อคิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเอาสืบเนื่องจากข้อคำถามที่แล้วแล้วกันครูก็อยากจะฝาก ข้อคิดของครูก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเอาใจเขามาใส่ใจเรา
แต่เรา
แค่นี้ก็คือเป็นข้อคิดที่ทำให้ ชีวิตเราอยู่ได้อย่างแบบนอกจากจะสงบสุขแล้วครูรู้สึกว่ามันก็จะมีความสุขที่ ได้แบบทำเพื่อคนอื่นอย่างนี้ค่ะ
โอ้ยเป็นคำตอบที่ดีมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
วันนี้นะครับก่อนอื่นที่จะเข้ามาเรื่องสัมภาษณ์นะครับวันนี้ผมขออนุญาตถามชื่อก่อนนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะพี่ชื่อพี่ป่านนะคะนางสาวสวลีประดิษฐ์ค่ะเป็นนักวิชาการคณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพมหาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ
วันนี้ผมก็มีขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับมีสองคำถามนะครับคำถามแรกนะครับอยากทราบว่าคุณมีวิธีการใช้ชีวิตในมหาลัยยังไงให้สงบสุข
ค่ะสำหรับการใช้ชีวิตในมหาลัยนะคะก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะการทำงานอยู่กับเพื่อนร่วมงานก็เราก็พยายามประนีประนอมมีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะสำหรับช่วงไหนที่งานเยอะๆเราก็จัดระเบียบงานของเรานะคะงานไหนที่ด่วนหรือไม่ค่อยด่วนเราก็จัดลำดับความสำคัญแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะงานไหนที่มันเหนือบ่ากว่าแรงเราก็ขอให้เพื่อนร่วมงานช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นคำถามเป็นคำตอบที่ดีมากครับแล้วก็ในส่วนของอีกคำถามหนึ่งนะครับอยากจะทราบว่าคุณมีข้อคิดยังไงบ้างกับการทำงานในกับเพื่อนร่วมงานในการใช้ชีวิตในมหาลัย
ก็ข้อคิดนะคะก็ อะไรที่มันหนักหรืออะไรที่มันรู้สึกขัดข้องใจอะไรเงี้ยเราอะไรที่มันทิ้งได้เราก็ทิ้งมันไปอะไรที่เรารู้สึกว่ามันค้างคาใจเราก็เปิดใจคุยกับเพื่อนร่วมงานตรงๆนะคะส่วนบางครั้งที่งานมันหนักหนาหรือว่ามันเครียดเราก็แค่หาอะไรที่มันรีแลกซ์ที่มันฮีลใจเรานะคะแล้วพอเปิดทำงานมาเราก็ค่อยมาสู้กันใหม่ หรือบางทีเราก็ชวนเพื่อนร่วมงานนะคะไป สังสรรค์หรือไปหาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้สานสัมพันธ์แล้วก็ได้คุยกันสร้างความอะไรนะมั่นคง
มั่นคง
ใช่ค่ะ
ก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ความสงบสุขเริ่มจากเราสู่ทุกคนในมหาวิทยาลัย